ห้า รับสมัครครับรุ่นยี่สิบเจ็ดส่งรายชื่อด่วนๆเลยนะครับไปกันแล้วครับห้าสิบซีซีขวัญใจไฮเปอร์แปดสิบแปดน้องโนมาอีกแล้วจตุวิทย์ผู้เยี่ยมมาอีกแล้วโอ้โห สวยจริงๆครับเด็กคนนี้ครับไม่ธรรมดาเลยมั่นใจหลักครับมั่นจะสนับสนุนเด็กสักสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไม่เล่า
ครับ เอาอีกแล้วค่าแรงยังไม่ได้เลย
อืมมั่นอะที่ที่มั่นถ่ายชีวิตโคกระบือมั่นหมดเป็นพันๆทำไมมั่นไม่พูดทำไมมั่นไม่พูด
แหม แหมถ่ายชีวิตโคกระบือไม่ได้ชอบไปถ่ายเธอคืนมาได้ไหม
มา เอาละในสนามตอนนี้ครับแม่ทำได้ดีครับน้องโนแปดแปดครับจตุรวิทย์ผู้เยี่ยมครับสวยสดงดงามจริงๆครับโอ้ สวยสดจริงๆครับน้ำมันทำไมสวยอย่างนี้
แหมขนาดพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายวันนี้มาเชียร์กันเต็มสนามเลยทีเดียวมาเชียร์สารสุดที่รักมาเชียร์กันอย่างเต็มที่ช่างแหมว่าไงช่างแหม
โอ้ เนี่ยรุ่นนี้มันต้องมีทวีชัยวงศ์สุวรรณไปแน่นอนครับ
ใช่มาที่สองหรือเปล่าที่สองไหม
เออเราต้องไปดูเราต้องไปดู เนี่ยไอ้คันที่นำเนี่ยเบอร์แปดแปดน้องโนครับตามมาด้วยสี่ศูนย์หนึ่งทวีชัยวงศ์สุวรรณ
นั่น ผมว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้จี๊ดจ๊าดเลยทวีชัยครับที่สามพี่เฟรมธินกรทาเกิดหนึ่งสี่หนึ่งครับอันดับที่สี่คาร์บอนภูเบศผลไพพานอันดับที่ห้าน้องภูมิชกกุ้งทองคำและอันดับที่หกสิทธิสุขแก่กล้าอันดับที่เจ็ดนี่เป็นหมายเลขเก้าตัวเดียวครับปุณวิทย์พวงบุญนะครับ
อ่ามาแล้วมาข้างหลังมาอีกเอา เอาเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับสากิจทองโชติ
สหกิจทองโชติใช่แล้วก็สี่สามครับนวพลแก่กล้าวันนี้รถนวพลพังแล้วไปยืมรถเขาขี่แล้ว
เอ๊ะ มันเป็นยังไงวะนุ้ยเอ้ย
วี ไอ พี ระยองสาย A เอารถเข้าครับ วี ไอ พี ระยองสาย A เอารถเข้าต่อด้วยหกสิบห้า ซีซีลายโมโตอายุไม่เกินสิบสามปีรุ่นยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วยกขึ้นมาวิ่งก่อนนะครับ
อ้าวใครเกิดใครเกิดล้มลงไปจมทรายขึ้นไปเอ่ยเบอร์อะไรเอ่ยแต่ที่หนึ่งที่สองยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
แม่แล้วรุ่นนี้ลูกชายช่างแหมขี่ดีแล้วกันน้ำมันไม่ยอมล้มด้วยทวีชัยวงศ์สุวรรณ
แม่ขี่แน่นขี่หนาขี่อึดขี่ทนจริงๆ
โอ้โห สุดจริงๆครับเนี่ยที่สามพี่เพนธินกรทาเกิดครับก็ถือว่าทำได้ดีสีจันทร์ตามกิจทีมโรงกลึงช่างเอฟครับ
ยังดีอยู่ยังดีอยู่ยังมีฝีมืออยู่นี่แหละถ้ารัดแข่งและเด็กเด็กๆเนี่ยเจอสายแบบนี้ธรรมชาติแล้วจะขี่ยากมาก
ที่สี่เป็นสิทธิสุขแก่กล้าสิทธิสุขช้าไม่ได้เพราะคาร์บอนห้าขวบครึ่งนี่เร็วเหลือเกิน
ใช่ใช่
เร็ว มากๆ
เอ๊ะบิ๊กไบค์ทำไมไม่ลงบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ไม่ไหวนะครับ นักแข่งในรุ่นนี้ทำให้ผู้ใหญ่ หลายๆคนเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครจะเข้าเส้นชัยใครใครใครเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เสียเปรียบแปดสิบแปดด้วยแปดปดสิบแปด
เอาแล้ว ใครใครเฮ้ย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 
น้องโนเข้าเส้นชัย
ใช่ ตามด้วยสี่ศูนย์หนึ่งครับ
โอ้โหนิดเดียว โอ้โห
ทวีชัยวงศ์สุวรรณจากช่างแหมครับอันนี้อันดับที่สอง
โอ้โหนิดเดียวครับ
อันดับที่สามครับไล่มาแล้ว
ใกล้มาแล้วครับ
นี่แหละเขาละ
หนึ่งสี่หนึ่งครับพี่เปรมธินกรทาเกิดสิงห์จันทร์กันกิติที
จันกิติที
ม
ม
ร